ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณทีมนมัสการนะคะขอพระเจ้าอวยพรทีมนมัสการนะคะที่ จะได้รับใช้พระองค์ไปอีกยาวนานนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าวันนี้ขอพระเจ้าอวยพร ขอต้อนรับพี่น้องนะคะขอต้อนรับคุณหมอสุมนนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ เยนกนะคะก็พี่อุดรนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเรียกให้มานะคะขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านะคะ6วันแล้วที่เราได้ทำงานนะคะพอวันนี้เราก็มาเข้าเฝ้าพ่อของเรานะคะมาหาพ่อนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราจะวางใจวางทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราเพื่อเราจะแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์นะคะความยิ่งใหญ่ของพระองค์เราทุกคนเป็นลูกของพระเจ้าเราเรียนรู้เรารู้อยู่แล้วว่าพระองค์เป็นผู้ใดนะคะพระองค์เชื่อฟังพระบิดาอย่างไรเราก็ควรเชื่อฟังพระองค์ตามแบบของพระองค์นะคะของพระเยซูนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าช่วงนี้เป็นช่วงแบ่งปันพระพรนะคะพระพรมีทุกคนนะคะถ้าไม่มีพระพรเรามาหาพระเจ้าไม่ได้หรอกพี่น้องนะคะเราจะถูกดึงถูก ชิงไปนะคะชิงความรอดของเราออกจากชีวิตของเรานะคะให้เราที่จะห่างไกลจากพระองค์นะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับ6วันที่ผ่านมาก็ต่อสู้กับลมฟ้าอากาศนะคะแดดร้อนก็ใส่ขี้ไก่ให้พ่อแก่นะคะก็ทีมงานพี่อุดรพี่คุณพ่อประสิทธิ์ลุงสายนะคะเราทำงานด้วยความแบบมุ่งมั่นมากนะพี่น้องแดดเราก็ไม่กลัวนะคะขี้ไก่ เกือบ 3,000 กระสอบนะคะใส่3วันเสร็จเลยนะพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะคะมือข้าพเจ้ากำไม่ได้เลยพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะคะที่เรามีทีมงานของพระเจ้าแล้วก็เมื่อคืนได้สามัคคีธรรมนะคะก็กับผู้ที่เขาไม่เชื่อเพื่อนบ้านนะคะได้ร่วมกันในครอบครัวของพี่อุดรนะคะก็เราได้มีการสามัคคีธรรมเราได้ แสวง เราได้เปิดเผยความเป็นลูกพระเจ้าให้ผู้ที่เขาไม่ได้เชื่อฟังนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะข้าพเจ้า เราไม่ต้องพูดนะคะถ้าพระเจ้าเปิดปากให้พี่น้องพูดนะคะพระเจ้าพูดเลยเมื่อคืนนี้นะคะ น้องสาวพี่อุดรบอกคุณนกนะคะบอกว่า ให้มากับพระเจ้า มาหาพระเจ้ากับพระเจ้ามากับพระเจ้าเลยให้มาตลอดชีวิตเลยนะพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้านะคะเราไม่ต้องพูดเองนะพี่น้องเราไม่กล้าพูดหรอกเพราะเราเป็นผู้เชื่อด้วยกันเราไม่กล้าไปบอกคนโน้นคนนี้ว่าอันนี้หรอกค่ะแต่พระเจ้าเปิดปากในวันนั้นเมื่อคืนนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะพระเจ้าเปิดปากผู้ที่ไม่เชื่อนะคะให้เขาบอกเจ๊นกว่าให้ติดตามกับพระเจ้ามา รับใช้ที่ภูสิงห์ตลอดชีวิตเลยอย่างนี้ขอบคุณพระเจ้านะคะก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่นกกับพี่อุดรท่านเป็นคู่พระพรคู่ใหม่ ของ ใน ที่เราจะได้อยู่ร่วมกันต่อไปนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้แล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่นกกับพี่อุดรนะคะที่จะ สมหวังในความรักนะคะถึงเราจะอายุมากแต่ไม่มีอุปสรรคนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะความรักของพระเจ้านี่ยิ่งใหญ่นะคะก็ขอบคุณพระเจ้าอวยพรนะคะฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้ามีไหมคะ ผู้ที่ ได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้ามีไหมคะที่จะแบ่งปัน มีไหมคะเชิญค่ะ คุณแม่นะคะ อันนี้เป็นทั้งแม่เป็นทั้งบัดดี้ข้าพเจ้านะคะไปไหนไปด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก <laughs> ก็อยากขอบคุณพระเจ้านะพี่น้อง ข้าพเจ้าก็อยู่บ้านแบบ คือ ไม่มีอะไรมาก คือก็ทำตาม ที่เราทำได้นะพี่น้อง ค่าใช้จ่ายรายได้อะไรก็ไม่มี ก็เราก็อยู่ได้แบบ ให้เรามีความเชื่อไว้วางใจพระเจ้า ให้เราได้รับสันติสุขที่มาจากพระเจ้า ก็อยากขอบคุณพระเจ้าเรื่องสุขภาพอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็ไม่ถึงกับเป็นปัญหาอุปสรรค การเดินตามพระเจ้า ก็ อยากขอบคุณพระเจ้าที่เรายังมีชีวิตอยู่ ก็อยากจะทำการงานของพระเจ้าให้เกิดผลเกิดพร เราไม่อยากหยุดนิ่งอยู่กับที่ พระเจ้าสอนอะไรเราก็อยากจะ เชื่อฟังและก็ทำตามพี่น้อง เท่าที่กำลังเรามี เท่าที่สติปัญญาของเราที่ได้รับจากพระเจ้า ก็อยากขอบคุณพระเจ้า อยากใช้ชีวิตให้มีคุณค่าแบบว่าเราเห็นถึงสันติสุขที่พระเจ้าประทานให้ เราอย่าไปคิดอย่าไปกังวลอะไรมากมายนะ ก็มอบเรื่องทุกอย่างไว้กับพระเจ้าไว้วางใจพระองค์ ก็อยากขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงอวยพร ครอบครัวและลูกหลาน และเรื่องการเลี้ยงดูอะไรทำนองนี้เราก็ไม่ถึงกับขัดสนจนเกินไป และเราก็ไม่ ใช้จ่ายมากจนเกินไป แต่ก็ยังมี ติดหนี้ค้างชำระอยู่พี่น้อง ก็อยากให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อด้วยตรงจุดนี้ ขอพระเจ้าปลดปล่อยเราเร็วๆด้วย ก็อยากขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซู
ขอบคุณพระเจ้านะคะเราเชื่อวางใจในพระองค์นะคะทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าจะเป็นผู้กระทำนะคะโดยความเป็นมนุษย์ของเราเราคิดไม่ถึงหรอกข้าพเจ้าก็ผ่านมาแล้วนะคะปีที่แล้ว 6-7 หมื่น ถ้าพระเจ้าให้เราก็มีเราใช้ได้หมดนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะขอให้เช ชื่อและทำตามน้ำพระทัยจริงๆอ่ะพระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับลูกของพระองค์นะคะแต่ขอใจอย่างเดียวนั่นแหละพระเจ้าไม่ขออย่างอื่นขอใจลูกของพระองค์นั่นแหละค่ะแค่นั้นแหละพระเจ้าไม่อยากได้อะไรหรอก จะรอดไม่รอดก็ขึ้นอยู่กับเรานี่แหละค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะมีไหมคะ มีไหมคะขอพ่อประสิทธิ์นะคะ อันนี้สามีนะคะ
ฮาเลลูยาสวัสดีครับพี่น้องครับ ก็ วันนี้อยากจะออกมาขอบคุณพระเจ้าก็ ขอบคุณพระเจ้านะครับที่มีพี่อุดรที่ผู้ที่ไม่ ยังไม่รู้จักพระเจ้าแต่ มาอยู่ที่บ้านได้ 2-3 วันนี้ก็ชวนมาที่คริสตจักรแห่งนี้แต่ ก็ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่า เชื่อได้มาครึ่งหนึ่งหรือยังเชื่อพระเจ้า ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องก็ ที่จริงพี่อุดรเป็นคนอยู่ที่บ้านโนนจำปาอยู่ใกล้ๆเรานี่เอง แต่ไปอยู่กันทะลักแต่คนคันธลักมาอยู่อยากมาอยู่ภูสิงห์ ฮาเลลูยา ก็พี่อุดรเป็นคนอยู่บ้านนาตาบ้านดอนม่วง แล้วก็ไปทำงานอยู่ข้างๆบ้านผมไปทำงานด้วยกันไป คืองานเยอะพี่น้องก็เลยอยากให้พี่ ไปช่วย แล้วก็พี่ชาย น้องเขยด้วย อยู่ที่นี่แต่ไปช่วยงานที่นู่นก็ชวนมาโบสถ์ที่นี่ ก็พี่น้อง6 วันที่ผ่านมาเราก็ลุยเต็มที่ เมื่อวันก่อนวันที่ เกิดแผ่นดินไหวพี่น้องผมเองก็ไม่เคยเห็นเพิ่งเคยเห็นกับตาเจอกับตาแล้ววันนั้น ร้อนมากพื้นที่ไก่เต็มรถจะไปอาบน้ำพี่น้องเอาแหไปด้วย จะไปลงสระน้ำ ไปก็พอดีไป กำลัง จะเริ่มจะหว่านแหพี่น้องพอดีเห็นน้ำมันกระเพื่อมพี่น้องเคยเห็นน้ำอยู่ในกระทะไหม มันเป็นน้ำที่เราตักจากกระทะมันจะ เอียงไปเอียงมาอวงเอียงอวงเอียงอย่างนี้ก็เลยคุยกันมันเกิดอะไรขึ้นคุยกับพี่อุดรนี่แหละ พี่อุดรว่าโอ้ยวังพญานาค ขอบคุณพระเจ้า ที่เราคุยกัน3 คนมีลุงสายด้วย ก็เลยคุยกันว่าโอ้ยวังพญานาคจะสิเป็นอย่างสิอยู่ในสา แต่พี่อุดรก็ได้ยินว่าถ้ามีพญานาคแน่ๆพี่อุดรคุยพูดมาแต่ผมก็จะคุยกับลุงสายว่ามันเป็นไปไม่ได้น้ำจะเอียงไปเอียงมาอย่างนี้ตกลงปลาไม่ได้สักตัวเลยพี่น้อง ทั้งที่ปลาก็เต็มสระเต็มบ่อนะพี่น้องเขาเลี้ยงไว้แต่เราไม่ได้สักตัวเลยในวันนั้นก็ขอบคุณพระเจ้าที่ให้เห็นเหตุการณ์ ก็อยากจะแบ่งปันพี่น้องแบ่งปันพระคำที่อาจารย์หมูหยองแบ่งปันไปเมื่อเช้า ใน มัทธิวบทที่24ข้อ6ถึงข้อ7ข้อ8พี่น้องช่วยถือหน่อย ไม่ถือเลย ก็อยากจะแบ่งปัน พระธรรมที่อาจารย์หมูหยองก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาอีก ในมัทธิวบทที่ 24 ข้อที่ 6 ท่านจะได้ยินเสียงสงครามและข่าวลือ เรื่องสงคราม คอยระวังอย่าตื่นตระหนกเลย เพราะว่าทุกสิ่งจะต้องเกิดขึ้น แต่ที่สุดปลายยุคยังมาไม่ถึง เพราะว่าประชาชาติ กับประชาชาติและอาณาจักรกับอาณาจักรจะต่อสู้กัน ทั้งจะเกิดการกันดารอาหารและแผ่นดินไหวในที่ต่างๆ นี่คือเหตุการณ์ในพระคัมภีร์นะพี่น้องถ้าท่าน ผู้ที่อ่านชอบอ่านพระคัมภีร์ต้องน่าจะเข้าใจเพราะทุกคำทำนายอยู่ในพระคัมภีร์ 66 เล่มทั้งหมดแล้ว เพราะฉะนั้นอยากหนุนใจพี่น้องอ่านพระคัมภีร์เยอะๆ เราจะได้รู้เหตุการณ์ อย่างผมเข้าใจ ผมไม่ตื่นตระหนก เพราะผมเข้าใจว่าทุกในพระคัมภีร์ที่ผมอ่าน ผมเข้าใจว่ามันเป็นจริงแล้ว เพราะ เหตุการณ์ในชีวิตในครอบครัวของผมที่ผมมีที่พระเจ้า สำแดงผ่านครอบครัวของผมอย่างเช่น เรื่องการทำมาหากินเรื่องการงานการเงินที่พระเจ้าอวยพรครอบครัวของผม อันนี้ผมเข้าใจ และพระคัมภีร์ที่ผมอ่านและเกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้นปัจจุบันผมก็ไม่ตกใจ เพราะยังไงมันต้องเกิดขึ้นแน่นอน พี่น้องถ้าเชื่อพระเจ้าในพระคัมภีร์ทุกเล่ม ที่เริ่มตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์เนี่ยทำนายไว้หมดแล้ว ให้พี่น้องใคร่ครวญเองแล้วก็อ่านตั้งใจอ่าน แล้วก็ขอสติปัญญากับพระเจ้าเยอะๆพี่น้อง เพราะหลายๆคนก็เขาก็จะเดาๆกันตามแบบที่เขารู้มาแต่เรารู้จักพระเจ้ารู้จักพระคัมภีร์เราอ่านปุ๊บเราเข้าใจเลยพี่น้องพยายามศึกษาและหนุนใจพี่น้องให้อ่านเยอะๆขอบคุณพระเจ้าครับสวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพรนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะถ้าพระเจ้า คิดว่าถ้าพระเจ้าทำการนะคะคริสตจักรภูสิงห์จะต้องมีพี่น้องทุกคนเต็มหมดนะคะล้นออกไปข้างนอกแน่นอนนะคะขอพระเจ้าทรงอยู่นะคะขอบคุณพระเจ้านะคะมีไหมคะ
คุณหมอ
เชิญค่ะคุณหมอก็คิดถึงคุณหมอนะคะก็ วันเวลาเป็นของพระเจ้านะคะไม่ใช่ของเรานะคะขอบคุณพระเจ้านะคะฮาเลลูยา ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้า ที่ไม่ได้มาสงสัยเป็น โรค <laughs> ตากแดดไม่ได้ ลมพิษขึ้นเต็มเลย
แดดร้อน
ใช่เราเป็นเกษตรกรแล้วก็เดินกลับไปกลับมา ดูเปิดน้ำตอนบ่ายมันก็เปิดน้ำตอนเช้าก็ถางหญ้า เหงื่อมันออก เป็นอยู่2 อาทิตย์ต้องไปฉีดยาทำงานไม่เคยฉีดยาแต่พอมาเป็นเกษตรกร เดี๋ยวก็นิ้วล็อกเดี๋ยวก็นู่นนี่เดี๋ยวก็ชูปวดนั่นปวดนี่เดี๋ยวก็ลมพิษก็ขอบคุณพระเจ้าที่ มันก็เป็นแล้วมันก็หายก็ต้องทำใหม่ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มีประสบการณ์ทุกอย่างในชีวิตของเราขอบคุณพระเจ้าที่ มานมัสการถ้าไม่มาก็เป็นนู่นเป็นนี่นู่นนี่นั่นตามภาษาแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็ปวดไหล่ ใช้ใครไม่ได้จ้างเขาก็ไม่มาก็ตัดหญ้าเองอะไรเองตามภาษาไป ก็ขอบคุณพระเจ้าก็อยู่กับพระเจ้าทุกวันความเชื่อในความเชื่อกับพระเจ้าขอพระเจ้าทรงสำแดงผ่านผู้ที่เชื่อใหม่ที่เขาจะได้พบพระเจ้า
เมน Yeah.
ผ่านการสำแดงของพระเจ้าแล้วก็ให้เขาอธิษฐานกับพระเจ้าที่เขาจะพบพระเจ้าทุกวันและจะได้รับความรอดที่พระเจ้าทรงประทานให้และจะได้สันติสุขแม้ตอนนี้คุณยังไม่มีอะไรแต่พระเจ้าจะประทานสันติสุขและความหวังใจให้กับคุณเอเมนเนาะขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้านะคะ ข้าพเจ้าไม่ว่าถ้าพระเจ้าอยู่กับเรานะคะเจ๊นกถามข้าพเจ้าว่า ใส่ขี้ไก่ 3,000 กว่ากระสอบเนี่ยเหนื่อยไหมก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันนะคะบ่เมื่อยเพิ่นว่าจังซี่นะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะโอ้ยว่าสิอันเอายาดีมาให้อยู่เพิ่นว่าบ่มีไผเมื่อยเลยเนาะเพิ่นว่าขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระเจ้าเสริมกำลังแดด ไม่กลัวนะคะข้าพเจ้าเป็นคนไม่กลัวแดดหรอก ผู้ชาย3คนนี่ สยบข้าพเจ้าเลยนะพี่น้องอู้ แม่ออนนี่เพิ่นว่าทำไปได้ยังไงวะนะทำได้ยังไงน่ะ สามหนุ่มเป็นคนขนขี้ไก่ข้าพเจ้าเป็นคนใส่เลยนะพี่น้อง3,000 กว่ากระสอบข้าพเจ้าก็ลุย แดดข้าพเจ้าก็ไม่กลัวใส่อยู่แบบนั้นแหละก็ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าเสริมกำลังจริงๆนะพี่น้องก็อายุก็เยอะแล้วแต่ถ้าเรามีพระเจ้านะคะข้าพเจ้าก็ร้องเพลงใส่ขี้ไก่ไปก็ขอบคุณพระเจ้ามีความสุขนะพี่น้องและสิ่งที่เราได้รับก็คือเราทำงานพระเจ้าก็ให้ค่าตอบแทนก็ขอบคุณพระเจ้านะคะเราก็มีสันติสุข วันนั้นเมื่อวานเราก็ไปโกลบอลไปโลตัสไป3คนพ่อแม่ลูกเนี่ยเที่ยวกันนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระเจ้าอวยพรให้เราพบสันติสุขถึงมันจะมีปัญหาแต่เราก็วางใจกับพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้านะคะ ถ้าไม่มีเราจะถวายทรัพย์ให้กับพระเจ้าของเรานะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
หนึ่ง ชีวิตเราพระเจ้าทรงสร้างครับ
Yeah.
ชีวิตเราพระเจ้าทรงสร้าง เป็นหนทางให้ไปสู่สวรรค์ ความการุณพระคุณพระธรรมทรงกำลังสรรเสริญโมทนาพระบิดาความเจ้า เปิดมา พระองค์ทรงกระทำให้เป็นพระธรรม ฮาเลลูยา ในพระนามพระเยซูทรงเอ็นดูชาวประชา ความบาปที่เราเคยทำเป็นประจำพระองค์ทรงไถ่ แม้จะมีมลทินไป ดูหมิ่นกำลังใครพระองค์ทรงใช้อภัยพวกเราความซึมเศร้าพวกเราหายไป จะมีใครที่ไหนกับเรา กับพวกเราช่วยประชาให้รอดพ้น ทำความดี อีกสักคนที่ช่วยต้นไทยคนจากบางครั้งไม่มีวันจะหมดไว้จากไป พระเยซูผู้ชมเชยน้ำคำคำชมในพวกเรา ในพระนามพระเยซูทรงเอ็นดูชาวประชา ความบาปที่เราเคยทำเป็นประจำพระองค์ทรงไถ่ แม้ที่มีมลทินไทยดูหมิ่นกำลังใครพระองค์ทรงใช้อภัยพวกเราความซึมเศร้าพวกเรา
ฮาเลลูยา พี่น้องให้เราร่วมกันอธิษฐานเผื่อ ในการถวายทรัพย์วันนี้ฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา ขอบคุณพระองค์สำหรับทรัพย์นี้ที่พระองค์ทรงประทานให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขอคืนถวายแด่พระองค์ เพื่อที่การงานของพระองค์และการ งานพัฒกิจทุกอย่างในคริสตจักรที่จะดำเนินขึ้นในการถวายวันนี้ขอพรที่มาจากพระองค์โปรดเมตตาให้ทุกคนนั้นได้ รับพระพรที่มาจากพระองค์นั้นเพื่อที่จะมี เพิ่มขึ้นในครอบครัวในการใช้จ่ายเพื่อที่จะถวายคืนแด่พระองค์อีกเหมือนทุกวันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ฮาเลลูยา ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ที่เราได้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งด้วยกันเอเมนไหมครับ ก็พระคุณพระเจ้าจริงๆก็ข้าพเจ้าก็เป็น เหมือนผู้ประสบภัยที่ผ่าน อะไรนะเขาเรียกว่า แผ่นดินไหว ครั้ง หลายๆครั้งที่ผ่านมาแต่ก็ครั้งนี้ก็อยู่ใกล้ๆเหมือนกันก็อยู่ใน ตึกที่เรียกว่า ข้าพเจ้าอยู่ที่สาทรนะครับเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา เทศนาเสร็จก็คือข้าพเจ้าก็เดินทางมาถึงกรุงเทพ ประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็อาทิตย์นี้ก็เพิ่งถึง เมื่อคืนประมาณทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มเมื่อวานเมื่อคืนนี้ครับก็ วันศุกร์ก็ เรียนเสร็จทานข้าวเที่ยงแล้วพอมาทานข้าวเที่ยงในตึกก็อยู่ชั้น2ในตึกก็ โยนไปโยนมาพอลงจากตึกน้ำจากอีกตึกหนึ่งที่พี่น้องดูถ้าพี่น้องดูข่าวก็กระชอกมาใส่หัวเรานะครับตึกตรงข้ามก็กำลังก่อสร้างอยู่คนงานก็กำลังโหนขึ้นโหนลงเพราะว่าสลิงมันแกว่งไปแล้วก็แกว่งมานะครับแล้วก็ตึกข้างหลังที่อยู่กับตึกที่ข้าพเจ้า ก็เป็นตึกมหานครที่ตึกมหานครจะเป็นตึกที่รูปทรงเหมือนไม่เรียบร้อยใช่ไหมมันก็เหมือนกับมันเลื่อนไปเลื่อนมาเหมือน <laughs>
เหมือนปลวกแทะ
ก็เรียกว่าก็วางใจพระเจ้าเนาะขอบคุณพระเจ้าเป็นเวลาของพระเจ้าเอเมนไหมครับ
Yes.
เราอยากจะแก้คำหนึ่งที่บางทีเราอาจจะ เขาเรียกว่า ไม่ได้พูดผิดซะทั้งหมด แต่เราก็พูด กันบ่อยๆที่พี่น้องบอกว่าเราอยู่ใน ยุคสุดท้าย พระคัมภีร์ไม่ได้บอกอย่างนั้น มาดูด้วยแต่วันนี้ไม่ได้สอนเรื่องนี้แต่เราแค่เราอยู่ในยุคสุดท้ายแท้ที่จริงพระคัมภีร์เขียนว่าเราอยู่ในวาระสุดท้ายของยุคนี้
ปลาย วาระสุดท้ายของ
พี่น้องลองเปิดพระคัมภีร์อ่านเลยของยุคนี้คำว่ายุคนี้คือยุคที่พระเยซูเสด็จมาครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่ง
เอเมนไหมครับพระเยซูเสด็จมาครั้งที่หนึ่งคือยุคนี้เราอยู่ในวาระสุดท้ายคำว่าสุดท้ายเนี่ย
Yes.
ของยุคนี้
คือท้ายจริงๆแล้วของยุคนี้เอเมน
Yes.
ซึ่งยุคสุดท้ายคือยุคที่พระเยซูเสด็จมาครั้งที่สอง โอเคไหมครับ
โอเค
Yes.
อธิบายคำด้วยการที่แบบว่าโอ้อยู่โบสถ์อาจารย์ชัยแล้ว ในบางครั้งเราบางทีนึกออกใช่ไหมครับว่า ในการสื่อสารเมื่อเราไปประกาศอาจจะเจอกลุ่มฟาริสีซาดูสีหรือธรรมาจารย์เดี๋ยวเขาจะหาว่าโอ้พวกนี้ไม่ได้เรียนพระคัมภีร์มา <laughs> ประมาณนั้นโอเค